เอาละถึงกันหาฟังวาจาเทศต่อขอเรียนเชิญพี่น้องสนามทองเรื่องนิทาน ฉันสิได้ก้าวตานถึงกำเนิดสู่โศกโศกปกลงลังกิเลหลายกายเศร้า นะเป็นอีลุมปุ่มเป่าเหม็นกุยโสโคกโลกีกิกาเกลื่อนเมาหมเท่าผู้เดียว นะปากกับปากเบี้ยวเบี้ยวดังกะใหญ่หูเห็นตากะเลินหูกลางกลางกระดูกข้างเนินบำนะจากแม่นกำยังนาเป็นมาแต่พันเกิดกำเนิดมาเดือดร้อนเครื่องก่อนเผาตระกูล นะฉันสิเล่าแต่พุ่นข้าวเมื่ออยู่ในคัน แม่มันฝันนานาประหลาดใจจวนบานนะฝันว่ากินมากว่ามือเจ็ดบุงจนพุ่งไก่พนะไม่ใหญ่ลาบเลือดไก่ตั้งสามสามอีเลิงปานนั่นกะบ่พอ นะลาบเลือดงัวสามสี่หม้อย่อสดจนเมื่อแปนตื่นขึ้นมาก็เลยหิวคิดอยากกินบ่มีแล้วนะแนวว่ามันมีต้องเห็นอันใดได้แต่อยากน้ำลายไหลอยากแต่ก้อยซอยใส่ใส่หมักนาว นะแม่มันแสนปวดร้าวทุนทุกทรกรรมเป็นน้ำแนวสุรกายเพศภายอยู่ในท้อง นะประคองตนสิไตเมียนสิมเดือนจวนสิกอดแม่มันเจ็บปวดท้องเจ็ดมือแต่หวนโหนพ่อเมื่อมันออกคนแม่เลยขาดใจตาย เกิดเป็นสายบ่คือเขาพอได้เอาไปเลี้ยงผู้ไก่เคียงบ่หันต้องจับใบอุ้มกอดหอดบ่กล้าเข้าใกล้ไผพ่อก็ไม่มืนแม่นไผไผก็ได้เอิ้นว่ามนุษย์อัปปีเป็นกาลีอัปลักษณ์บาปกรรมกันน้ำตองนะพอมันปองผุนเลี้ยงข้าวเดียวก็ตายจากหากแม่นปู่ย่าเฒ่าเอามาเลี้ยงกันต่อไป อยู่ต่อมาปู่ย่าได้ไว้ชีพสังขาร ตายายเลยสงสารได้รับเอาไปเลี้ยงเพียงว่าพ่อเขาได้ตายายกะมุดหมอดหอดปะลุงและแม่ป้าผู้มาเลี้ยงกันต่อมันทั้งเอาอา กันมูนันเครือญาติใส่โลหิตเขาก็เสียชีวิตจากมันกันไปเกียงผู้ใดเอาไปเลี้ยงก็เพียงกันไตแก็บบักโตแสบพันพี่น้องสุนเศร้ากันเผาพัน นับตั้งแต่มือนั้นมันก็เราจนจัดไปอาศัยอยู่น้ำวัดหมู่ประสงค์กะทรงวล ท่านพระคุณก็เลยให้มันหนีไปเลี้ยงต่อก็แต่ความเดือดร้อนประสงค์อ่อนบ่ตือกันมันก็เลยดนดันออกเที่ยวนอหาขอก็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 โอ้ โอ้โอ้ยเลาะไปตามข้ามเอกำใจกะนอนหัน ขอเอาขันเอาผ้าเงินตา เบี้ยบาทขอเธอนั้นเธอนี้ก็มีเกินมากลายไว้ก็กลายเป็นเท่าสังขารเล่าก็เลยอ่อนหลังก็สดเอวก็คงออกทรงลากว่าแต่หลังเงินก็ยัดใส่บังลอยกระสาบอาไป ตั้งไปไปไปมาคิดอยากหาบอนเก็บเมียน เงินบริษัทด้วยถึงเก้าสวยจนที่แย่งแย่งไปฝากเสี่ยวไว้รักษาให้กันเบิ่งดู เสี่ยวก็เลยบอกหูสาเหตุหายนะนับแต่วันนี้ป่าดอกห่างไกลกันไล่ลัว